สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่พัทยานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะไผ่นะครับ ผมก็ไปมาหลายที่มานะครับ คือทริปเนี้ยคือแบบไปหลายที่มาก แล้วก็เกาะล้านเนี่ยก็ไปมานะครับ ก็ถือว่า สนุกนะครับ แล้วก็ที่เกาะเนี้ยก็มีการอ่าเป็นปะการังนะครับ เป็นการดูปะการังด้านนู้นนะครับ แล้วก็ อ่า บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็น อันนี้ผมก็ถ่ายตอนที่แบบว่าวันที่สองนะครับ ก็แบบคลิปนี้ก็ค่อนข้างแบบยาวนานผมจะใส่เป็นทั้งแบบเป็นรูปภาพ แล้วก็เป็น เป็นอ่าวิดีโอนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็แบบคนไหนที่แบบไม่ได้มาดูก็ ถือว่าแบบได้ท่องเที่ยวไปกับผมด้วยนะครับ ก็ เป็นทริปที่เป็นทริปของปอโท เอ็ม บี เอ นะครับ ก็คือจัดขึ้นกันเอง แล้วก็ของมอเกษตรนะครับ ก็สนุกมาก แล้วก็นี่ครับคือบรรยากาศแบบว่าคนอันนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับ ของเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นี่ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาเดินไปรอบๆหาดนะครับ แล้วเราก็จะมาดูคลิปกันนะครับ คือ บอกว่าคลิปนี้สุดยอดมาก แล้วก็ ตั้งใจถ่ายมากนะครับ ก็คือแบบบรรยากาศดีมาก จะเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ผมก็ขออาสานะครับในการบรรยาย คลิปท่องเที่ยวของเรานะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นล่องเรือนะครับ จากพัทยาไปสู่เกาะล้านนะครับ ก็ได้เห็นวิวสวยๆบรรยากาศดีๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ตื่นเต้นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ จากมุมสูงของเกาะล้านนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดอ่าเขาเรียกว่าจุดชมวิวครับ ก็สามารถมองทั่วเกาะล้านเนี่ย ได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศากันเลยครับ ยอมรับว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากนะครับ ก็แบบโอ้โห มองเห็นต้นไม้เขียวแล้วก็ ท้องฟ้าสดใสนะครับ มองออกไปเนี่ยมองเห็นทะเลที่กว้างใหญ่ แบบว่ามองไปไม่ถึงไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโรงแรมที่เราเข้าพักนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูชื่อโรงแรมนะครับ เป็นโรงแรมระดับสี่ดาว แล้วก็ห้องพักเนี่ยดีมากเลยนะครับ ก็ประทับใจมากๆเลย อันนี้เราอยู่กันที่สกายแกลเลอรี่นะครับ ก็ มีอาหารให้นะครับสำหรับทริปทริปแบบว่าทั้งวันเนี่ยมีอาหารให้มีบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีนั่งเรือเนี่ยคือเพราะมากเลยครับตรงนี้ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ใต้ inbox ข้างล่างนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในเรือนะครับ ตอนขาไปทุกคนก็ตื่นเต้นมากนะครับ แต่ว่าตอนขากลับคือสลบไสลมาก เพราะว่าไปดำน้ำแล้วก็ไปกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยนะครับ เพราะว่าอยู่แบบ กลางแดดแล้วก็ค่อนข้างอากาศค่อนข้างรุนแรงนะครับช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นเรือที่เรานั่งมาถึงเกาะ อันนี้เป็นเกาะไผ่แล้วนะครับ บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศดีมากนะครับ อันนี้ก็ เป็นเรียกว่าเป็นเกาะส่วนตัวนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างห่างไกลจากตัวพัทยาครับ ต้องใช้เวลาถึง สี่สิบ นาทีถึงจะมาถึงตรงเกาะนี้ได้ ก็ มีหลายทริปนะครับ มาร่วมจอยกับเรา นี่เป็นสภาพตอนขากลับนะครับ คนก็หมดสภาพมากเลยครับ สำหรับคนที่เมาคลื่นนะครับ เมาทะเลเนี่ยก็ มาก่อนนะครับ สักครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเราจะออกมาจากทะเลได้ระยะหนึ่ง ก็ บรรยากาศแบบว่า คลื่นนะครับกระแทกกระแทกกระแทกนะครับ ก็ค่อนข้างคนที่เมาเรือเนี่ยก็ค่อนข้างต้องระวังนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ถึงจะกลับไปถึงเกาะพัทยาของเรา ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่เราก็ขึ้นมาจาก อ่า เกาะแล้วนะครับ ก็คือขึ้นมาในตัวเมืองพัทยาแล้ว ก็บรรยากาศเนี่ย โห น่ากินมากเลยครับ หรูหรามาก ร้านอาหารเนี่ยก็ดูดีนะครับ มี อันนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ก็จะมีต้นคริสต์มาส แล้วก็เพื่อนๆของเราเนี่ย ก็ไปถ่ายรูปด้วยกันนะครับ นี่ก็แดเนียลนะครับ แล้วก็คนเต็มร้านเลยนะครับ ก็มีทั้งฝรั่งแล้วก็คนไทย อาหารที่เราสั่งกันนะครับ ก็จะมีเป็นสปาเกตตี้ จริงๆอาหารไทยก็มีนะครับ แต่ว่า อาหารฝรั่งเนี่ยก็ดูดูดีจนแบบต้องลองนะครับ ร้าน Chocolate Factory นะครับ ก็น่ากินมาก แล้วก็มีเมนูที่หลากหลายนะครับ ขนมของเขาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่อง อ่า เป็นช็อกโกแลตนะครับ ผมเห็นเป็นช็อกโกแลตเป็นรูปรองเท้าเนี่ยก็สวยมากเลยครับ เหมาะกับการเป็นของฝาก และตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่ร้าน
Chocolate Factory ค่ะ
เป็นร้านอะไรนะครับ ร้านนี้
ร้านขนมแล้วก็ร้าน อาหารค่ะ ฟ้าใสมาเข้ากล้องมา ดาเนียล
อันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมทริปนะครับ นี่ มีปิ่นแล้วก็ฟ้าใสนะครับ
สวยไหมคะสวยไหมคะ
โอเคครับ
ดาเนียลไม่มาจ้า
ครับ แล้วก็แดเนียล แล้วก็ พี่กันหาย นะครับ คนนี้ก็คือพี่การนะครับ ช่างภาพ อารมณ์ดีของเรานะครับ
แล้วถ้าลมณ์
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอาหารเช้าที่โรงแรมนะครับ ก็ที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ให้ตักหลากหลายทั้งเบเกอรี่ แล้วก็ออมเล็ต แล้วก็มีเป็นซุปมิโซะ เป็นของทอดของกินอร่อยๆมากมายนะครับ นี่บรรยากาศก็ ค่อนข้างโล่งนะครับ แล้วก็เป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับ สามารถไปเล่นน้ำกันได้ตามความชอบนะครับ ก่อนกลับแล้วก็มาแวะที่ปราสาทในซิลเวอร์เลคนะครับ ก็ค่อนข้างสวยแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยผมจะมีรูปภาพ เพื่อนๆแล้วก็บรรยากาศมาให้รับชมกันนะครับ ก็ เป็นทริปที่สนุกมากแล้วก็ได้แบบถือว่าเป็นทริปแรกนะครับของปอโท แล้วก็ได้มาเที่ยวได้แบบถ่ายรูปได้แบบ มากินอาหารทะเลอร่อยๆรู้สึกว่าเป็นทริปที่ประทับใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้แบบว่า เจอน้ำทะเลที่ใส ต้นไม้บรรยากาศดี อาหารอร่อยเนี่ย แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสด้วยนะครับ ก็ทำให้แบบว่า สนุกสุดๆไปเลย แล้วเราก็ได้แวะ สวนนงนุชกันด้วยนะครับ ก็มีต้นไม้นานาชนิด แล้วก็ว่ายน้ำที่ ที่พักของเรานะครับ บรรยากาศสุดยอด ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆคนเลย เพราะว่าแบบ ก็ช่วยกันนับสลับกันถ่ายรูป แล้วก็ วางแผนจองที่พัก แล้วก็ การเดินทางหลายๆอย่างเนี่ยก็คือ จะต้องช่วยเหลือกันแบบมากๆนะครับ เพราะว่า บางครั้งถ้าเกิดตัวคนเดียวเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ ที่จะจัดทริปให้สนุกมากขนาดนี้ก็ สนุกสุดไปเลยครับทริปนี้ สำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เกษตรศาสตร์ เอ็ม บี เอ สองพันยี่สิบ